อายุจะสี่สิบปีอยู่แล้ว
ว้ายแก่
เด็กมากนะมดดำ
เท่าไหร่เท่าไหร่ปีนี้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้สามสิบ
สิบเจ็ดปีกับ
ใช่สามสิบเจ็ด
แปด
ห้าเดือนแล้วก็แปดวันจนถึงวันนี้
โอ้กำลังแรงกำลังแรง
ทำทีวีมาตั้งสิบกว่าปี
อืม
สิบกว่าปีจริงๆทำท่าท่าทีท่าว่าจะดังจะดังจะดังก็ไม่ดัง
อืม
ทำไมอยู่ดีๆปุ๊บบทดวงคนมันจะดังเนี่ยมันก็ดังขึ้นมา
พุ่ง ปรี๊ด
ป้าเปรี้ยงเดียวเลยเพราะอะไร
เพราะแรงในการคุย ตามดวงชะตาก็ชัดไงหมายถึงว่า
คือ
ดาวพุธ
ดวง
เออ
เขาเด่นไง
ชะตานี้ถ้าทำคือจะทำมันก็ไม่ได้ทำถูกต้องไหมไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาคิดทำตอนนั้นไปเสนอก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่บังเอิญในพศที่เขาจะทำนั่นน่ะมันมีดาวหลายดวงสัมพันธ์ดีกับดวงชะตา
ใช่ ครับ
มันก็เลยเกิดมาเป็นแบบนี้
มันก็เลยเกิดในสิ่งที่เป็นไปแล้วว่าจะดีอยู่แล้วในเวลาหนึ่ง
ครับ
เออ
ลองทำหลายธุรกิจ
อืม
คือลองเปิดนู่นเปิดนี่มันก็ไม่ work เท่ากับการคุย มันก็ไม่ work เท่ากับการทำทีวีก็เลยรู้ตัวว่าเอ้ยเราเราต้องมาทางเนี้ย
นี่คิดอยากทำอย่างอื่นด้วยเหรอ
คิดพี่คิดอยากจะอยากจะเปิดร้านอาหาร
ทำอะไรมั่ง เออเออเออ
ใช่ไหมอยากจะเปิดเอ่อ
เจ๊งเนาะ โดนโกงไปแล้วเนาะ
<laughs> ยังไม่เปิดยังไม่เปิด
แค่คิด
ไม่โดนโกงไปแล้วที่ไปหุ้น
เออแค่คิดอยากเปิดทัวร์เพราะชอบเที่ยวเออ
เออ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 
อยากทำนู่นทำนี่แต่ปรากฏว่าเพื่อนๆเฮ้ยอย่าเหนื่อยอย่าอย่าเหนื่อยกว่านี้เลยหาเรื่อง
หาเรื่องหาเรื่อง
หาเหาใส่หัวแต่มันก็จริงช่วงปีสองปีที่ผ่านมาผมทำหลายอย่างแล้วผมก็ไม่ได้บอกกับทางสื่อนะครับ
อืม
ก็คือไปเป็นที่ปรึกษาบริษัทนู่นนี่นั่นแล้วต้องไปนั่งในบอร์ดเนี่ย
อืม
มันเหนื่อยมากมันต้องเอาสมองพลังงานไปใช้กับตรงนั้นแล้วเวลาออกทีวีก็รู้สึกหมดพลังหมด
หมด อืมแล้วตอนนี้รู้ตัวยัง
ก็เลยต้อง ลาออกหมดเลยจากทุกอย่าง
เออ
แล้วก็มาโฟกัสมุ่งมั่นแค่เรื่องของรายการตั้งใจทำให้มันดีที่สุด
อืม
นั่นแหละมาถูกทางยัง
ใช่
อันดับแรกถูกทางแล้ว แต่ความคิดจะมีธุรกิจน่ะอย่าเพิ่งทิ้งไป
อ้าว
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แปลว่าชีวิตของดวงชะตานี้คนเกิดราศีกันนั้นจะต้องเกิดและจบไปเลยมันยังมีชีวิตอีกยาวไกลที่ยิ่งใหญ่กว่านี้
อืม
ดวงชะตาคนเกิดราศีกันเนี่ยผมสังเกตดูเจ้าของผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นบ๊อบบี้บาวหรือใครหลายคนเนี่ยมันจะต้องมีผลิตภัณฑ์ที่มันไม่มีชีวิต
อืม
อย่าไปทำเรื่องอาหารเพราะมันต้องใช้คน
ครับ
อ๋ออาหารไม่ได้
ไม่ได้อย่าไปทำอะไรที่มันมีชีวิตต้องมีผลิตภัณฑ์เช่นแว่นตาแว่นตาของวูดดี้หรือว่าไปเป็นเสื้อเสื้อกั๊กของวูดดี้ไอ้เงี้ยคือคือมันต้องมีอะไรที่มันไม่ไม่มีชีวิตอะ
อ
อะไรฮะ
แต่
กางเกงในวูดดี้ได้ไหมกางเกงได้ไหมได้ไหม
ืม
มันไม่มีใครทำนะ
เออถ้า
เสื้อนี่หนูแหม่มเขาทำแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ถ้า
กางเกงในผู้ชายนี่ไม่มีใครทำ
ถ้า ถ้าสมมติแกมั่นใจว่า แกก็ทำไปเถอะ
แกทำเถอะ
อ๋อ
แกทำเถอะ
ถ้ายังไม่มั่นก็อย่าทำ
อันนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
คือ
ถามถามก่อนไม่ยุ่งคือต้องต้องยุ่งกับอะไรที่มันมีชีวิตหรือไม่
ไม่มี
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 ชีวิต
ชีวิต
ชีวิตอ่า
เอ อ
นี่นี่สติสตางค์อยู่กับตัวป่ะ
ไม่ได้รู้ใช่ไหมคนสัตว์คนสัตว์ห้ามยุ่ง
คือมีเพราะจะมีชีวิตใช่ไหมฮะอ๋อ
อ่ะสิ่งของโอเคเออสิ่งของโอเคคนสัตว์ไม่เอานะไม่เอานะอย่าเอานะสัตว์ก็ไม่เอา
เอาโอเคเออ อ่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่า
สัตว์ก็ไม่เอาสิ่งของโอเค
ฟาร์มหมาไม่ได้เออเออเออโอเคนะ
ไม่ได้มันมีชีวิตลูกเออเออ
เนี่ยเกลียดหมาจะตายจะไปเปิดฟาร์มหมา
คืออย่างนี้นะ
ติด
มันต้องมีกระบวนการของการผลิต
อ่า
ที่วูดดี้คุมคุณภาพและดีไซน์ที่มีความเป็นชีวิตที่ตัวเองก็ใช้
เออ
เหมือนเขาได้ใช้สิ่งนี้แล้วเขาสุขสดใสเหมือนวูดดี้ทุกวัน
เหมือนวูดดี้ใช้
เอ
เออ go inter ไหมอยากถามอะไรรู้นะอยากถามอะไรถาม
อ
สรุปอีกต้องต้องทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สักวันหนึ่งจะต้องได้ทำ
เลย อ่า
ผลิตภัณฑ์นี้ห้ามมีชีวิตห้ามเกี่ยวกับคน
เดี๋ยวก่อน เมื่อ ตามหาความฝันในวันหนึ่งไม่ต้องเชื่อผมเมื่อตัวเองจะถึงจุดหาความฝันอย่าไปมั่วๆเลือกสักอย่างหนึ่งที่มันเป็น Product ที่ไม่มีชีวิตแต่มันมีชีวิตใน Product ชีวิตของคุณนั่นแหละใส่ไปใน Product
ทีวีได้ไหมอ่ะ
ทีวีคืออะไร
ทีวีทีวีเขาทำอยู่
ขายทีวีเหรอ
ไม่ใช่หมายถึง
แล้ว ทีวีเขาทำอยู่แล้ว
อ๋ออีกงานหนึ่ง
รายการทีวีอยู่ทำอยู่แล้ว
คือกำลังจะพูดถึง productivity ที่เป็นสินค้า ที่เป็น product เช่นรองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรเงี้ยเข้าใจไหม
มีมีมีอยู่อย่างหนึ่ง
อยากทำอะไร
ที่อยากทำมาก
คือ
คือพูดแล้วขนลุกคือแว่นแว่นตา
อืม
จริงเหรอคิดไว้อยู่เหรอ
แว่นตา แว่นสายตาแว่นตากันแดดเพราะว่าเราจะเลือกแว่นที่เป๊ะมากแล้วผู้ชายหลายๆคน
เลือกเลือกให้มันเข้ากับหน้ายาก
ผู้หญิงก็ถามเฮ้ย แว่นแว่นกันแดดไปเลือกซื้อยี่ห้อไหนยังไง
ใช่ใช่
และถึงขั้นที่เคยคิดว่าอยากจะลองออกแบบคือไม่ได้อยากออกแบบแต่ถ้าสามารถสเก็ตได้คร่าวๆแล้วก็เจอเพื่อนหลายคนช่วงปีที่ผ่านมาแปลกคือเป็นคนทำแว่น มามาเจอกันโดยบังเอิญใช่แล้วก็คุยกันแล้วก็ถูกปากถูกคอแต่ว่ายังไม่ได้คุยกันเรื่องธุรกิจ
โดยบังเอิญ ผู้ชายบางคนเวลาซื้อแว่นมีปัญหาตรงเนี้ยมันไม่ถึง
ครับ
อ๋อ
ขามันสั้นเพราะว่าหน้าบางคนมัน
อืม
บาน
มันใหญ่มันบานเพราะฉะนั้นบ๊อบบี้เป็นคนหาแว่นยากมากวูดดี้ออกแบบเลยจะให้ไปเป็นลูกค้า
คือคือคืองี้นะที่ที่เขาพูดเนี่ย คือภาพที่มันเป็นภาพของเขาที่เป็นผู้ชายรักในการดูแลตัวเองเนี่ย
อืม
หมายถึงว่ามันเป็นภาพมาพอสมควรทำให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มาเป็นสปอนเซอร์คนเชื่อแล้ว
คนเชื่อ อ่า
คนเชื่อคุณแล้วว่าคุณต้องดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นเมื่อคุณทำแว่นเนี่ยคุณสามารถอธิบายได้ว่าถ้าหน้าคุณเลียวจะต้องอะไรถ้าหน้าคุณเหลี่ยมจะต้องงี้ครับเพราะว่าเป็นงี้ผมอย่างเงี้ย
อืม
ผมเดินทางมาทั่วโลกครับคนอเมริกันอันนี้คนยุโรปคนโอ้ผมคนทั่วไปจะเชื่อว่าวูดดี้เนี่ยเป็นคน research
ครับ
และนี่คือสิ่งไม่มีชีวิตที่มีชีวิตที่เขาใส่แล้วใช้แล้ว
วูดดี้เป็นคนจริงจัง
โอเค
จริงจังแล้วคนเชื่อ
อืมอืมแต่ยังมีความไม่กล้ารู้สึกว่ามันจะเหนื่อยหมอลักษณ์นั่นเอง
อืม
รู้สึกว่าตรงวันนี้มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำ
อืม
มีความสุขกับการที่ได้มีรายการแล้วก็ไม่ไม่เหนื่อยก็เลยถามหมอต่อว่ามันถ้า
อันเนี้ยเดี๋ยวก่อนอันเนี้ยเหนื่อยทุกวัน
อ่า
เหนื่อยแต่มีความสุขแล้วคุณจะอายุคงที่อยู่ตรงนี้กับร่างกายอยู่อย่างนี้ หรือทำไมไม่ให้วันหนึ่งเวลาที่ผ่านไปมันมีสินค้าทำงานแทนเรากับชื่อเสียงและความมีรอยัลตี้ต่อตัวเราต่อความรักต่อเราเป็นตัวทำหน้าที่แทนเรา
อืม
ซึ่งมันสามารถคิดควบคู่แล้วคุณไม่ได้เป็นคนงอขาแว่นนี่มันมีโรงงานผลิตมันสามารถไปผลิตที่จีนมันใช่ไหม
อืม โอ้ ผมก็นึกว่าผมก็ต้องนั่งเองแล้วก็นั่ง
ไม่ไม่ไม่ใช่
ลุง
อ๋อเหรอ
หนูต้องทำลองเองทุกอัน
สรุปแล้ว ดวงของเขาเนี่ย ตอนนี้ถือว่าสุดหรือจะมีโอกาสโกอินเตอร์หรือมีโอกาสจะดังกว่านี้ไหม
หรือไม่
ในดวงชะตานี้คนเกิดราศีกันทั่วฟ้าเมืองไทย
อย่าเอาแบบแอ๊บแอ๊บนะฮะอย่าเอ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 าอย่าเอาแบบเอาแบบตรงไป
เอาดีๆนะเอาดีๆนะหมอลักษณ์เอาดีๆนะ
ตายแล้ว
เออ
ตรงมา
มีแต่คนมาขู่พ่อหมอฉัน
เออ
นับตั้งแต่วันที่สามสิบมิถุนายนปีนี้เป็นต้นไป
อืม
ดวงชะตาคนเกิดราศีกัน
จุลาย
สามสิบมิถุนายนปีนี้บวกไปปีครึ่ง เป็นจุดดวงชะตาที่เรียกว่า ตายเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนแปลง ยกย้ายยุบเลิก ฟันธง
นะตกลงมันดีหรือไม่ดี
นี่ ฟัง
เดี๋ยวขอขยายความ
ฟัง ฟังนะ
ขยายความนะ
คือดวงชะตานี้จะต้องเป็นจุดอย่างนี้ มั่นใจมากจะบอกให้นี่พูดเลย
มันเปลี่ยนดีหรือไม่ดี
คืองี้ถ้าแก่ ใกล้หมดสังขาร
ทำไมต้องมองพี่แหม่มด้วยครับ
ก็คือจบ
เขาหันมาอย่างนี้เลยละ
เล่าให้ฟัง
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาเล่าให้ฟัง
อ๋ออ๋อ
ถ้าแกฟังดีๆ
ถ้าป่วยเจ็บมันใกล้ไปก็คือไปถ้าอยู่ในวัยหนุ่มเปลี่ยนก็แปลว่าตายก็แปลว่าเปลี่ยนจากที่เคยทำงานตรงนี้ไปทำอีกที่หนึ่งเลย เปลี่ยนจากทำเป็นลูกน้องเขาไปทำเองเลยนี่คือการเปลี่ยนมันเป็นการมันเป็นการ change ไม่ใช่การ move along the curve มัน change
งั้นแสดงว่าวูดดี้กำลังจะเปลี่ยนออกจากช่องเก้า
ไปอยู่ช่องอื่น หรือไปทำช่องเอง ไปทำช่องของวูดดี้
โอ๊ยแค่นี้กูก็เหนื่อยตาย แล้ว โอ๊ย
เล่ามากำลังมีความคิดอยากทำอะไร
สรุปเดี๋ยวก่อน
ทำไมรู้ ว่าเอาพูดตรงๆคือตอนนี้เนี่ยในแง่ของทีวีเนี่ยมันเปลี่ยนกันเยอะมากก็ต้องยอมรับสิ่งที่หมอลักษณ์พูดมันก็มีคิดอยู่ในหัวบ้าง
อึ้งไหม
อาจจะพลิกไปเลยพี่ไม่ได้เรื่องเปลี่ยนช่องแต่อาจจะเปลี่ยน คือเคยคิดว่ากลางปี จะหยุดทำเกิดมาคุย
อืม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
หยุดทำแบบบอกลูกน้องว่าเรา เรามีรายการอื่นนะเรามีรายการอื่นแล้วก็จะเดินทาง
อิ่มตัวเหรอ อ๋อ
ไปทั่วโลกหนึ่งปี
อืม
ตั้งแต่เกิดมาความฝันของผมที่สูงสุดจริงนอกจากการเป็นนักแสดงคืออยาก backpack ไปเที่ยวทั่วโลกและได้เห็นสังคมมากมาย
ถ่ายทีวีด้วยไหมแค่อยากพักอยากเที่ยว
ไม่อยากถ่ายอยากอยู่คนเดียวหนึ่งปี
ไม่เอา เออ out of record
อยากไปเลยแต่ปรากฏว่าลูกน้องก็ยังบอกว่ามันมัน
ไปไม่ได้
มันไม่ได้เราต้องเห็นแก่บริษัทเพราะตอนนี้ดันเป็นหน้าเราที่เป็นโลโก้
ใช่
อย่างรายการเช้าถ้าไม่มีเราเหมือนกับคนมันไม่ได้
มันไม่เต็ม
ก็เลยทำให้ผมเหมือนกับยังยังสองจิตสองใจอยู่ จริงๆผมก็คิดว่าเออถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนี่นะตราบใดที่เรามีรายการอื่นแล้วก็เดินต่อไปได้ทุกคนว่าเฮ้ยเราไม่ต้องนึกถึงมดดำเหรอคนอื่นแล้วนึกถึงมดดำทำไม
อีบ้า
มดมดดำกับการเที่ยวทั่วโลกเอาเที่ยวทั่วโลกดีกว่าอะไรประมาณนี้
เออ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 
ก็คิดอยู่เป็นเดือนแล้วไม่ได้ปรึกษาใครแต่ก็ก็ยังตัดสินใจอยู่ครับยังตัดสินใจอยู่ แต่ก็ คิดว่าถ้ากลับมาพี่เราคงมีพลังมากขึ้น
ให้พักไหมดวงให้พักไหม
แล้วคง แล้วคงได้ทำอะไรใหม่ๆกว่านี้อะไรเงี้ย
ดวงให้พักไหมพ่อหมอ
ดวงไม่ควรพัก ควรจะวางแผนเพื่อการเปลี่ยนแปลงในจังหวะแห่งการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิตอลทีวีนั้นมันไม่ใช่แปลว่าแค่การวิ่งมันแปลว่าเป็นการสร้างเครดิต ให้ เอเจนซี่และเค้กคือ คือตัวของ ad คือคือตัวของสินค้าหรือเม็ดเงินโฆษณาที่มีอยู่เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ไปมีพื้นที่แบ่งตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่
สินค้า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้คุณจะยืนยังไงข้อที่สองถ้าเกิดคุณไม่ยืนสร้างฐานของความมั่นคงในความเป็นไปนี่หมายถึงว่ายืนยงคงความชัดเจนคือเขาเจอตัวเองแล้วและจะหยุดเพื่ออะไร
อ๋ออย่าเพ้ออย่าเพ้ออย่าเพ้อ
เอ ออย่าเพ้อ
ดังนั้นเนี่ยก็ควรจะไม่ไม่ควรจะพักยาว
อืม
ถูกไหมครับก็ควรจะวางแผน
ไม่ควรพักเลย
คือทบทวนไม่ควรพักเลยแล้วก็วางแผนให้ดีในการเปลี่ยนแปลง
เออ
ในเวลานี้
อ่า
ในเวลานี้
สร้างเครดิตของตัวเอง
เป็นเวลาที่ประเทศไทยเกิดสภาพหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คนไทยส่วนใหญ่หยุดที่จะคิดทำอะไร แม้กระทั่งคนมีเงินมีฐานะที่เคยทำก็หยุดก็เบาก็ระวังตัว
อืม
นั่นแปลว่าเป็นนิมิตหมายให้คนคิดใหม่ทำใหม่มีใจนักสู้ สร้างโลกสร้างเวทีขึ้นมาได้ในขณะที่ไม่มีคู่แข่งเลย
อืม
อืม
แต่คุณต้องเหนื่อยแน่นอนในการที่จะไปนำเสนอไปสู่โลกภายนอกให้คนรู้ว่าเรากำลังทำอะไร
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นแปลว่านี่ทำมาตั้งระยะเวลาหนึ่งแล้วจุดตายคือจุดเปลี่ยนไม่ใช่แปลว่าตายเพราะอายุไม่ใช่ถึงจุดตาย
อืม
วัยในช่วงอายุ สามสิบปลายๆเนี่ย ยี่สิบห้า
สามสามสามห้า
สามสิบสาม สามห้าสามแปดสี่สามสี่ห้า สี่แปดเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ถ้าจับช่วงนี้ได้มันจะไปแรงมากมันจะถูกแรงเหวี่ยงที่เรียกว่าแรงดีด
อืม
โอ้
คุณรู้ไหมว่าดวงชะตานี้มันจะรวยเป็นพันๆล้าน
คนที่อยู่ในราศีกันและพิจิกแอบกินจุ๊บกินจิ๊บอยู่ในมุมมืดอย่างเงี้ย
เขาเนี่ยเป็นผัวหรือเป็นเมีย